โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับ และวันนี้เราก็ไปวัยเด็กอีกเหมือนเดิม โหมดอิสระ และก็ไป Survival แบบคนเดียว ระดับกลางและอันแรก วัยเด็ก ตัวต่อไป ตัวต่อไป เอาเป็นชิกามารุละกันเนอะ น่าจะยังไม่ได้เล่น ฮารุโนะซากุระไปแล้ว หรือจะเอาผู้หญิง อิโนะ อิโนะก็ยังไม่ได้เล่นนะ ผมว่าเรียง เรียงไปดีกว่า นะ ชิกามารุ วัยเด็ก คมมีดบินแบบระเบิด คมมีดบินแบบระเบิด ระเบิดร่มชูชีพ วิชารินจากถาเงารัดคอ โอ้ ไปเลย ชิกามารุของเรา วัยเด็ก วัยเด็กมันจะออกแนว ออกแนวเท่ๆเหมือนกันนะเนี่ย ตาแบบขอบตาดำๆ ใส่ต้นหูด้วย ใส่ตุ้มหูด้วย ว่าไงลี ข้าคือคนที่ฉลาดที่สุดนะ นี่ไง เยี่ยม หนึ่ง สอง จับ บับ นี่ เฮ้ย <laughs> หยิบระเบิดมาจากกระเป๋าว่ะ ถ้าจับ ถ้าจับหยิบระเบิดจากกระเป๋า เฮ้ยซุป นี่นะ ไม่โดน เอาไป คาถา ระเบิดร่มชูชีพ มัว แล้วนี้ล่ะ คมมีดบินแบบระเบิด อ้ว มันเป็นแนวแมวระเบิดระเบิดไว้ ตอนเด็กๆยังใช้ ยังใช้เงา ยังใช้เงาได้แบบว่าไม่ถี่มาก เพราะว่า เพราะว่าจักระมีน้อยตอนเด็กๆ ย่อย่อ มา นี่แน่ ลี ลีไปไหน สอง สาม สี่ จับ แวบ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห พลาดว่ะ พลาด โดนลีจับได้ยังไงเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง นี่ เงารัดคอ ไม่ใช่เงารัดคอละปาระเบิดใส่เว้ย มาเดลี ขอต่อยหน่อย ไม่โดน หนึ่ง สอง สาม ท่าไม้ตาย ปิ้ว อุ้ย ท่าไม้ตายเป็นแบบว่าระยะกลางว่ะ มา หนึ่ง สอง ท่าไม้ตาย เฮ้ย ซุบ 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 เฮ้ย ซุบ ถอย ไม่โดน เอาไปลี ปาก เรียบร้อย
成功。
ตึงเงาเสร็จสำเร็จ
勝負は終わってみるまで。
ผลแพ้ชนะ
いや、
ต้องสู้จนจบถึงจะ
もう決まってるか。
ไม่สิ แค่นี้ก็รู้ผลแล้ว ฮึบ วิชารินจากระถางเงารัดคอ เฮ้ย มอง มองไม่ทันเว้ย
よし、作戦通りにいったな。
เยี่ยม เป็นไปตามแผนทั้งหมด ก็ดีนะ มีวิชานินจาใช้เงามันก็ดีนะ เออ ควบคุมเงาได้มันก็เจ๋งเลย เป็นนินจาควบคุมเงา ต้องตอนตอนเช้าเช้านะ ตอนเที่ยง มีเงา เอ้ย มีเงา มีเงาตอนมืดได้ไหม ตอนมืดก็ได้เงาจากแสงไฟนะ แต่ยิ่ง ยิ่งความเข้มเข้มข้นของแสงมากเท่าไหร่ เงาก็ยิ่งมี มี มีผล มีประโยชน์ อะไรวะ มีอะไรวะ นี่บอลลูน เขาเรียกว่าอะไรวะ มี ยิ่งเข้มข้นมันก็ยิ่งแบบว่า แข็งแกร่งนะ ตึง ตึงได้นาน ป้าซูนาเดะ บังอาจ นี่แน่ จับ จับ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ถ้าจับของที่ก็บารุมันแบบว่า ระดับกลางว่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอยู่ติดตัว มา ไม่โดนจ้ะ นี่แน่ เฮ้ย ซุบวิ่งเข้าใส่ เดี๋ยวก่อน ถอย แล้วก็กระโดดเตะ อะเฮือ ป้า ป้า แล้วก็ถอย เกือบไปแล้ว แวบ จับ ไม่ได้เว้ย มันไอ้นี่เกินไป เออ งานงอก โดนป้าดิด ระเบิดไปรี ระเบิดไปดี ไม่ได้ เอาไป บอลลูน บอลลูนพีชีพ นี่ บอลลูนพีชีพ นี่แน่ นี่ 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 จับ ยับ เอาไปเลยป้า ระเบิดในกระเป๋าผม บุ้ม ไม่แรงเว้ย เฮ้ย ทำไมไม่แรงวะ ออกการก่อน อันนี้ไปอีก นี่แน่ โอ้โห ยิ่งปาไกลดีว่ะ มีดบิน มีดบินโอเค รอป้าเข้ามาดิ เดี๋ยวผมจะท่าไม้ตาย เอาไม้ตายใส่ จังหวะนี้ ตึงเงาสำ สำเร็จ
勝負は終わってみるまで。
ผลแพ้ชนะ
いや、
ต่อสู้จนจบถึงจะไม่สิ
もう決まってるか。
แค่นี้ก็รู้ผลแล้ว ฮึบ วิชาลินจา คาถาเงารัดคอ มันรัดคอไงว่ามันเป็นแบบว่า มันเป็นเงาแบบว่า กระจายกระจายไม่เร็วเลยนี่
結構やるじゃねえか。なかなか焦ったぜ。
ฉันค่อนข้างรนราน ฉันค่อนข้างล้นล้านเลย เอไป เอาเอไปขอก่อน ตึงตึงตึง ถ้าจับ ทำไมเมื่อกี้จับแล้วรู้สึกเลือดมันลดน้อยอะ เฮ้ยซุป เฮ้ยซุป เตะต่อยก่อน ตาแรกต้องเตะต่อยก่อน นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่คือท่าเสร็จสมบูรณ์ ป้องกัน บอลลูน พีชีพ ไปเลย บอลลูนดาวกระจายพีชีพไม่สำเร็จวะ แวบ เอาไปดาวกระจายระเบิด บุ้มบุ้มบุ้ม อะไรครับ อะไรครับ แวบกระโดดเสียบ หนึ่งสองสามจับเออเกือบไปแล้ว บอลลูนไป ปาดกระจาย ล่อปาอะไรนี่แน่ ฮุซุซุบปุ๊บปาดกระจายซุซุบปุ๊บปุ๊บป้องกัน จับ แวบจับ ไม่ได้เว้ยเออไม่นะ พลาดท่าอุ้ยแย่แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นี่แน่ นี่แน่สำเร็จเอาไปไลคังเงะก็โดนไลคังเงะก็โดนนี่ทำไมมันเลือดมันลดน้อยวะ เฮ้ย นี่แน่มาชาร์จพลังอะไรตรงนี้ เฮ้ยทำไมเลือดมันลดน้อยจังอะ หรือว่าโดนระเบิดไปด้วยเราโดนระเบิดไปด้วยวะ เหมือนผมโดนระเบิดไปด้วยเลยอะ นี่แน่ข้าไม้ตายเอาไป เลือดผมเหลือแค่นั้นดูดิตึงเงาสำเร็จผลแพ้ชนะ
勝負は終わってみるまで。いや、
ต้องสู้จนจบถึงจะไม่สิเออแค่นี้รู้ผลแล้ว
もう決まってるか。
ดูดิทำไมเลือดเราเหลือแค่นั้นน่ะ เฮ้ยผมว่าถ้าจับมันบาดเจ็บด้วยว่ะ
ねえ、
เฮ้ย
疲れたぜ。
เหนื่อยชะมัด ถ้าจับนี่ไม่จำเป็นห้ามใช้ใช่ไหม อะไรวะ หรือว่าคิดไปเองวะ ทำไมเห็นตัวเอง เลือดลด เพราะท่าจับ มาดูดานดูดานนี้เราก็จะได้รู้ ชิกามารุวัยเด็กจับแล้วบาดเจ็บ <laughs> จับแล้วปาระเบิดหรือว่ามันล้วงระเบิด ฝ่ายตรงข้ามล้วงระเบิดมา เฮ้ยซุป นี่นี่ นี่แน่ บอลลูน เอาไประเบิดบอลลูนพีชีพ วีดวิ่งชน วิ่งชน หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ไง ดูเลือดสังเกตเลือด เออเลือดเราก็ไม่ลดนี่หว่า เฮ้ยซุป มานี่ มาต่อยให้ครบเซตก่อนครบเซต ครบเซตครบเซตไอ้ถีบกระเด้ง มาอีกลงล่างไปคราวนี้ลงล่าง
さっさと決めちまおうぜ。
อือหือสไลเดอร์ สไลเดอร์เมื่อกี้สไลเดอร์มาใหม่ขึ้นบน
おっと。
เฮ้ย <laughs> มีเตะกับหลังด้วย นี่แน่ วิชา
甘い。
ระเบิดดาวกระจาย ย่าย่าย่า
なんだそれ。
ระเบิดดาวกระจายอีก เฮ้ยย่า เอาไว้สไลเดอร์สไลเดอร์ชิกามารุ แล้วก็ท่าไม้ตาย ฟิว เฮ้ยโดนด้วยเว้ย
勝負は終わってみるまで。
คาถาตึงเงา ผลแพ้ชนะ
いや、
ต้องสู้
もう決まってるか。
จนจบถึงจะไม่สิมันจะทำไมมันต้องพูดเว้นๆวะ แพ้ชนะต้องสู้จนจบเอออย่างเงี้ย คาถาเงารัดคอไป ใช้ได้ใช้ได้
結構やるじゃねえか。
ไม่เร็วเลยนี่
なかなか焦ったぜ。
ฉันค่อนข้างร้นลานเลยละ คิดไปเองคิดว่าถ้าจับ คิดว่าถ้าจับบาดเจ็บ แบบรวดเร็ว อย่าได้ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามไอ้นี่นาน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ เอาไปบอลลูนพีชีพโอ้โหบอลลูนแล้วก็ดาวกระจายดาวกระจายระเบิดมันแบบว่า เอ้ยต้องไกลๆรู้สึกดาวกระจายระเบิด มันถึงจะโอเค ตีแน่ ถ้าถ้าไม่ถ้าใกล้ๆมันจะแบบว่าโดนแค่อันเดียวนะรู้สึก เฮ้ยซุบ หมดหมดขอชาตะกะแป๊บ หนีไปไหนเอาไป ตุ้มไม่ได้อะต้องไกลๆนะเน้นไกลๆ ย่ะ ขอท่าขึ้นข้างบนไปนี้ ขอท่าขึ้นข้างบนหน่อยหมดจะกะ ไปไหมโอ้ยนี่นี่นี่ ขึ้นแล้วก็เตะ ไม่สำเร็จเอาไหม จบท่ามันจะเตะขึ้นแล้วก็ตาม เหมือนมีดีเลย์แล้วฮะ ท่าไม้ตาย เฮ้ยอ่ะ ฮ่าเป็นไงได้โอกาสตึงเงาสำเร็จ
勝負は終わってみるまで。
ผลแพ้ชนะต่อสู้จนจบ
もう決まってるか。
ต้องผลแพ้ชนะต้องสู้จนจบ โอเค งัดคอมันรัดคอตรงไหนมันเห็นมันจับมือ เห็นเงาไปจับที่มือไม่ใช่เหรอ
よし、作戦通りにいったな。
เยี่ยมเป็นไปตามแผนทั้งหมด อันนี้ไม่ ไม่ได้คาดผ้าไว้บนหน้าผากนะไว้ตรงแขน นาโตะคาดบนหน้าผาก แล้วโบรูโตะ มา เฮ้ยซุป มานี่มานี่นี่แน่กระโดดทีบกระโดดจับกระโดดจับ อะไรวิ่งไปไกลอย่างนี้ก็ต้องโดน ดาวกระจายระเบิดดิครับยิงไก่ บอลลูน ระเบิดบอลลูนระเบิดบอลลูนระเบิด บอลลูนระเบิดมันติดตามว่ะ รู้สึกว่าบอลลูนระเบิดมันติดตามว่ะ อะไร อะไรสไลเดอร์ใส่สไลเดอร์ใส่เท่าไหร่สไลเดอร์ ปืด แล้วบอลลูน เฮ้ยเยียบหลบปาบ ไม่โดนเอาไป แล้วก็ปิ้วตุ่ม <laughs> เฮ้ยเข้ามาเหรอ เฮ้ย เข้ามาอีกแล้ว กลางอากาศกลางอากาศก็ได้บอลลูน เฮ้ยไม่นะ บ้าแล้วแปลงร่างเหรอนี่เนี่ยบอลลูน บอลลูนช่วยได้ไหมบอลลูนบอลลูน บอลลูนระเบิด ซุบ ถอยถอยดาวกระจายระเบิด ไม่โดนมา หมดแล้วดินะเฮ้ยยาเกือบไปแล้ว ย่าย่าขึ้นไปบนขึ้นขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพลาดพลาด ลืมไปว่ามันต้องรอเตะ มันต้องรอเตะทีหนึ่ง ไม่ได้หรอก แวบ นี่อยู่นี่ ยังจะหายตัวได้อีกเหรอ นี่แน่แล้วก็อุ๊ยโอ้โหว่าจะใช้คอมโบมานาหมดจะกะหมดจะกะหมด ระเบิดนี่ไงระเบิดกลางอากาศบอลลูนก็ปล่อยได้นะบอลลูนโจมตีมัน นี่แน่บอลลูน บุ้ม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 เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ มานี่เลย นี่ คิดว่าหลบได้เหรอ ยื้อนิดเดียว นานเลย <laughs> นี่นี่นี่ นี่ไงแล้วก็ท่าไม้ตายโอ้หมดจะกาหมดเพราะงั้นนะเอาไปกิน แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยควรจะใช้ท่าไม้ตาย อู่ท่าไม้ตายแม่งระยะใกล้ว่ะ เสียดายที่สุด มานี่เลยลดเลือดก่อน นี่ไงจังหวะนี้แหละเฮ้ย พลาดสุดๆไปเล่นไกลๆไปเล่นไกลๆ หาจะกะ แย่แล้วเวลา ให้มันกระเด็นออกไป ให้มันกระเด็นออกไป แล้วเราก็ปาระยะนี้แหละ เอาไปกินเรียบร้อยคาถาตึงเงากว่าจะสำเร็จ
勝負は終わってみるまで。
<laughs> คนแพ้ชนะต้องสู้จนจบถึงจะไม่สิ
もう決まってるか。
แค่นี้ก็รู้ผลแล้วฮึบ วิชานินจากระถางเงารัด คาถาเงารัดแขน <laughs> เหมือนเงาไปอยู่ตรงแขนมากกว่า
よし、作戦通りにいったな。
เยี่ยมเป็นไปตามแผนทั้งหมดเนี่ย ยื้อนานไปหน่อย <laughs> ชิกาบารุอุอุอุ ตระกูลนารา ตระกูลนาราแต่ชื่อตระกูลจะอยู่นำนะ ชิกามารุวัยเด็กผมว่าวัยเด็กมันจะมันกว่าวัยโตไหม วัยโตเราเล่นยังเราเล่นวัยผู้ใหญ่ไปนะจำได้ ผมเล่นวัยผู้ใหญ่ไป ไอวิชาที่ใช้กับ
逃げ場はないぞ。
ใช้กับแสงอุตสา วัยเด็กไม่ได้ใช้เนาะ มันต้องวัยวัยวัยรุ่นเนี่ย
突破口が見えたぜ。
ไม่มีอะไรเปลี่ยนมีแค่ไฟช็อต แล้วก็ท่าทางติดแรงขึ้นนะไม่มีท่าใหม่ มาดิเฮ้ยซุปหลบ เมื่อกี้ตาลายเลยมองดำเอาไปกิน นึกว่าจะมีลูกโป่งเยอะขึ้นโถเอ้ย นี่ป่าดาวกระจายระเบิดว่ะป่าดาวกระจายระเบิดว่ะเท่ว่ะ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ซาสึเกะผู้ที่ออกจากหมู่บ้านไป คิดจะมาสู้กับ ผู้ที่ฉลาดที่สุดเหรอเข้ามาดิเข้ามาดิ นี่ไงมาแวบมาข้างหลังก็โดนระเบิดไปเลยทำจังหวะนี้ก็ช้าจักกะ อย่างหลอกแปลงร่างได้เอ้ยแต่แต่แต่จะฆ่าไม้ตายเหรอไม่หลอกไม่หลอก ไม่หลอก
突破口が見えたぜ。
มา ดาวกระจายระเบิดเอาไปมีดบินระเบิดโอ้โหนี่อยู่ไกลๆยิ่งอยู่ไกลๆมันยิ่งรวมกันทุกทุกเล่มอ่ะ เนี่ยฮะแวบบุ้มบุ้มโอ้โห ตายด้วยบอลลูนไหม บอลลูนระเบิดเอาไป อาจจะกากร ได้เลยไม่ตายด้วยบอลลูนระเบิดได้เลย ข้าไม้ตายเข้ามาดิ ไม่นะ ได้เลือดแค่นั้นคิดจะมา คิดจะเข้ามาก็ต้องโดน
まで成功。
รัดคอ
勝負は終わってみるまで。
โดนตึง
いや、
คนแพ้ชนะต้องต่อสู้
もう決まってるか。
ต้องสู้จนจบถึงจะรู้ผลเอาไปกินวิชารินจากคาถาเงารัดมือ <laughs> รัดคอ
結構やるじゃねえか。
ไม่เลวเลยนี่
なかなか焦ったぜ。
ฉันค่อนข้างรนลาเลยล่ะ ไงล่ะ สู้กับซาสึเกะได้อะ ไง ซาสึเกะก็แค่หน้าบ้าน <laughs> เอ๊ะยังไง จีสุยโอ้โหวิ่งพลาดเลย
お前に逃げ場はないぜ。
มา บอลลูน ปั๊บ ไม่โดนบอลลูนไปดิโอ้โหโดนบอลลูนไปดิมานี่เลยเอาไปเลย ป้องกัน กระโดดทีบปัก ขอชาร์จจากกากก่อนได้ปะล่ะ กระโดดทีบนี่ เข้ามาพุ่งใส่ ป้อง นี่ไงนี่ไงบังอาจเอาระเบิดตุ้มตูดแตก ชาร์จมาแล้ว
突破口が見えたぜ。
ใครที่โดนท่าล่างนี้จะเจ็บปวดมาก จำไว้ไอ้ซุบซุบซุบมานี่กลางอากาศ นี่แน่ตาม เฮือเอาไปบินบินฟิว บอลลูนเออแล้วก็บินบินต่อเออแล้วก็พุ่งเข้าใส่สไลเดอร์ไหมสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์สไลเดอร์ชิกามารุ ไม่โดน เอ้ยจะตายแล้วนี่ถอยหลังแล้วป้าท่าไม้ตายอู้หมดหมดท่าไม้ตายหมด ปุ๊บ จะกะทีจะกะแป๊บเฮ้ยซุปโอ้โหออกมาไม่ทันไม่ทันการ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน บินบิน นี่แหละจังหวะนี้แหละเรียบร้อย
成功。
ตึงเงาสำเร็จ
勝負は終わってみるまで。
ผลแพ้ชนะต่อสู้
いや、
ต้องสู้จนจบถึงจะ
もう決まってるか。
ไม่สิแค่นี้ก็รู้ผลละ อิชาริจาก็ทางเอาเล็ดคอ ก็คือชิกามารุมันอ่านออกไงมัน มันบอกว่าเนี่ยแค่เนี้ย
よし、作戦通りにいったな。
พอละรู้แพ้รู้ผลแล้ว เป็นไปตามแผนทั้งหมด แล้วเหมือนเล่นหมากรุกไง พอรู้ว่าเออ ไม่ไม่ไม่มีทางเอาชนะได้ก็ต้องยอมแพ้ ไม่ใช่ดันทุรังเล่นต่อไป อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ตัวสุดท้าย ที่จะต้องฝ่าฟันเลยอินทรา
今のお前に逃げ場はないぜ。
อินทราเปิดประเด็น โอ้ว่าจะเปิดประเด็นด้วยท่าไม้ตายเท่ๆ ไปไกลทำไมล่ะไปไกลทำไม ท่านี้ยิ่งไกลยิ่งเจ็บ
突破口が見えたぜ。
มีดบินโผล่ไปไกลเลยเฮ้ยซึบมานี่ครับ แวบมานี่ผมอยู่นี่อ่ะทำไมผมต่อยไปได้ ไปตาม ตามตามอีกเออเอาไปดิ ตามอีกเออตามครับกลางอากาศตาม กลางอากาศผมก็ตามมาดิหมดแล้วล่างผมหมดแล้ว ล่างผมหมดแล้วนี่ไง โอ้โหยังกลับมาถีบได้ มาดิมาดิมาดิมาถีบผมเหรอ บอลลูน มีดบินบอลลูน ตุ้มตุ้มตุ้มไอ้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 เกือบไปแล้ว นี่เนี่ยเอ้ยจะตายแล้วนะ
俺の作
เดี๋ยวให้ตายด้วยระเบิดด้วยการระเบิดพลัง
突破口が見えたぜ。
มา อยากตายด้วยอะไรครับบอลลูน บุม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 มีดบินแล้วกันฟิวตัว มีดบินมันนี่ไว้ไกลๆ
結構やるじゃねえか。
ไม่เลวนี่นะ
なかなか焦ったぜ。
ฉันค่อนข้างล้นล้านเลยละ จบแล้วชิกามารุไว้เด็ก เน้นเน้น เน้นติดระเบิดเขาเรียกว่าอะไรบินมีดบินยันระเบิด เงาเน้นเงาน้อยครับเพราะตอนเด็กๆมันจะกะมีน้อย เน้นท่าต่อสู้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ